สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox ตัว Fengmi โฟร์ เค Pro นะคะ ตัว Fengmi โฟร์ เค Pro ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ประมาณกลางปีได้ ก็ยังถือว่าใหม่มากอยู่นะคะ ตัวนี้ความสว่างของเขาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ANSI Lumen นะคะ หรือว่าถ้าเป็น ไอ เอส โอ Lumen ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน ไอ เอส โอ Lumen นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่าตัวกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ อันนี้เป็นตัว protection ของเขาโฟมค่อนข้างหนาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือภาษาจีนนะคะ สวยงามมาก มีปลั๊กแถมมาให้นะคะ แต่ของเขาเนี่ยจะเป็นหัวที่ใช้กับเมืองจีน ก็ทางเราก็จะมีแถมตัวนี้ให้นะคะ เป็นหัวแปลง แล้วก็มาพร้อมรีโมทนะคะ โอเค เรามาดูกัน อันนี้เราแกะออกมาให้ดูแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีสีเดียวก็คือเรียกว่าสี Space Gray นะคะ เป็นสีเทาเข้มในภาพ ตัวนี้อาจจะดูสว่างนิดนึง แต่ว่าของจริงเนี่ยจะเข้มกว่านี้นะคะ ขอให้ดูใกล้ๆ สวยงามมากเลยนะคะ รูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูแบบเรียบแล้วก็ดูแข็งแรงด้วยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างหนักนะคะ อยู่ประมาณน่าจะ แปดถึงเก้า กิโลได้นะคะ มาลองดูพอร์ตของเขานะคะว่ามีอะไรมาบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สาม พอร์ตนะคะ มี ยู เอส บี นะคะ ให้ดูใกล้ๆ อ่อนหนัก <laughs> จะมี ยู เอส บี นะคะ มี Audio Output Input นะคะ มีสำหรับตัว Optical แล้วก็มีสำหรับเสียบสายแลนได้นะคะ ลองมาดูด้านข้าง นี้จะเป็นช่องระบายความร้อนนะคะ อันนี้จะเป็นช่องที่สำหรับแสงออกนะคะ เวลาเกิดเราไปอยู่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเซ็นเซอร์ เขาจะไฟเขาจะดับลงเพื่อที่จะป้องกันสายตาเราด้วยนะคะ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวช่องระบายความร้อนเหมือนกันนะคะ โอเค มาดูด้านหน้าลำโพงของเขานะคะ อันนี้คือลำโพงด้านหน้า ตัวนี้เสียงดีมากเลยค่ะ โดยปกติแล้วเราก็ไม่ต้องต่อกับตัวลำโพงอื่นหรือ soundbar อะไรเลยก็ได้ แต่ก็แล้วแต่ทางท่านผู้ชมนะคะว่าอยากได้กำลังเสียงมากขนาดไหนนะคะ โอเค นี่ให้ดูหน้าตาของเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้วิดีโอถัดไปเราจะมาลองเปิดให้ดูนะคะว่า ตัวหน้าตาเมนูของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวนี้มีเมนูภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สามารถลงโปรแกรมเพิ่มได้ ตัว Operating System ของเขาจะเป็น Feng โอ เอส นะคะ ซึ่งพัฒนาโดยตัวบริษัทเขาเองเนี่ยแหละค่ะ แทนตัว MIUI นะคะ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค แท้นะคะ สามารถปรับหน้าจอ Keystone Correction ของเขาได้อยู่ที่ แปด จุดเลยนะคะ ตัวความใหญ่ของจอเนี่ยเขาก็จะนำอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ